และถัดมานะที่น่าสนใจมากๆก็คือทางด้านของค่ากระบอกใหม่ และอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเข้ามา ไม่รอด สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะ และวันนี้นะครับผมก็มี spoil ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ มันเป็นปืนอัปเกรดแทบจะทุกอันเลยนะ แล้วก็มันมีตั้ง 4-5 กระบอกเลยนะ ใช่ 4-5 กระบอกเลยนะ และบางอันก็ดูน่าสนใจมากๆ แล้วก็หวังว่ามันจะเข้ามานะ แต่ก็ไม่รู้จะเข้ามาหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาเพื่อนๆก็น่าจะอยากได้เหมือนผมนั่นเองเนาะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ก็คือการ spoil แต่ว่า ไม่ได้การันตีว่าทุกกระบอกจะเข้านะ อาจจะมีแค่บางกระบอกนั้นที่จะมีโอกาสได้เข้ามานั่นเองเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะเข้ามาหมดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปว่ามีอะไรมาบ้างนะ ก็อย่างแรกเลยนะก็จะเป็นทางด้านของปืน SKS นั่นเองเนาะ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเข้ามาค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามีตัวแบบทางด้านของอัปเกรดเข้ามาแล้วนะฮะ ให้เราได้เห็นกันจริงๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งในนี้เองก็จะมีทางด้านของชุดด้วยนะครับ และผมคิดว่าปืน SKS นี้ก็น่าจะเข้ามาในเชิงแบบ กล่องซะมากกว่านะ และชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดเก่านะผมจำได้อยู่ชุดเก่าแหละ เพราะว่า SKS นี้มีแค่เวล 5 นะ ถ้าผมจะไม่ผิด นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะ ซึ่งมันก็มีตามที่เห็นเท่านี้เลยนะครับ มีแค่เวล 5 เท่านั้น และผมว่าอันนี้น่าจะเข้ามาก่อนมินิน้ำแข็งนะ คาดเดานะครับ คาดเดานะ เพราะทุกๆครั้งที่มีปืนอัปเกรดเข้ามานะฮะ มันจะสลับกันระหว่างเวล 7 แล้วก็เวลที่ต่ำกว่า แล้วก็เวล 7 แล้วก็เวลที่ต่ำกว่าอย่างนี้หลาย ๆ ครั้งนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ทุกครั้งนะ ก็เกือบทุกครั้งแหละฮะ เท่าที่ผมจำได้นะ เพราะมันจะเว้นช่วงให้เพื่อนๆได้สะสม material กัน แล้วก็ค่อยเป็นปืนอัปเกรดถึงระดับ 7 นั่นเอง ซึ่งล่าสุดก็จะเป็นทางด้านของ UMP Level 7 ใช่ไหมล่ะฮะ ที่ผมได้รีวิวไปแล้วก็ได้สุ่มไปเนาะ และการคาดเดาของผมนะฮะ กระบอกถัดไปนะย้ำว่าเป็นการคาดเดาเฉยๆนะ กระบอกถัดไปก็คงเป็น SKS กระบอกนี้ เพราะมันมีแค่ 1-5 level เท่านั้น เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้สะสม material นั่นแหละ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100%นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
ก็ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของตัวปืนนะฮะ อันนี้ก็คือระดับ basic เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากลวดลายก็เฉยๆเลยนะ ซึ่ง ก็ธรรมดาครับธรรมดา แล้วทางด้านของ Q Effect ก็ถือว่าโอเคนะโอเค มันก็คล้ายๆกับไอตัว UMP นั่นเองเนาะซึ่งมันก็มาในธีมเดียวกันแหละ มันก็แบบเชื่อมโยงกันนะ แล้วก็เป็นไปได้มากเลยที่จะเป็นกระบอกถัดไป และอันนี้ก็คือระดับ 3 นะครับ ก็ ไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากแล้วจริงๆ เฉยๆเลยสำหรับผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วปืนเลเวล3ถึง5จะไม่ค่อยน่าสุ่มเท่าไหร่นะ หมายถึงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก และนี่ก็คือ Q message นะฮะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ไม่ได้อะไรมาก และสุดท้ายแล้วก็คือทางด้านของ Final Form นะฮะระดับสุดท้าย สำหรับผมถือว่าเฉยๆเลยนะ เป็นระดับ 5 ที่ ธรรมดามาก ธรรมดามาก ก็คงแบบสุ่มเพื่อเอา material เฉยๆนะ หรือก็คือท้ายปืนนั่นเองเนาะ เพื่อที่จะเอามาอัพกัน และต่อไปนี้นะฮะ ทุกๆกระบอกที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามานะ เป็นไปได้สูงว่าจะไม่ได้เข้าในซีซั่นนี้นะฮะ แต่ว่าเข้าในซีซั่น17 นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีแบบว่าพวก detail ต่างๆ หรือยังไม่มีแบบการดีไซน์ที่แน่ชัดเข้าไปในตัวเกมนะ แต่มันเริ่มมีเข้ามาแล้วนิดนึงนั่นเองเนาะ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าซีซั่นนี้ก็คงอาจจะยังทำไม่ทัน ก็เลยจะโยกไปที่ซีซั่น17 นั่นเอง แต่ว่าถามว่ามีอะไรน่าสนใจไหม มีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ AK นั่นเอง ซึ่งเราสามารถดูทางด้านของ Q Broadcast ได้เลยหรือก็คือ Q Message นั่นแหละ สวยนะ สวยมากๆเลย แล้วมันออกแนวธีมแบบ มันออกแนวเหมือนแบบ อะไรนะ เทศกาลอะไรนะ ปีใหม่จีนอ่ะเออใช่ ที่มันเป็นมังกรนะครับ เขาเรียกว่าอะไรผมลืมชื่อ ซึ่งมันจะมีแบบออกในแบบมังกรเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็มีแบบมังกรแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือผมจำผิดวะ และผมคาดเดาว่ากระบอกนี้น่าจะมาในช่วงปีใหม่จีนพอดีนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในช่วงซีซั่น17 นะ ถ้าผมคำนวณถูกนะฮะ และกระบอกนี้ก็เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นเลเวล7เหมือนกันนะฮะ เนื่องจากว่าผมเห็นด้านข้างซ้ายมือนะครับว่ามันมีเขียนว่า loot box ด้วยนะ ซึ่งก็คือกล่องศพนั่นแหละ มันบ่งบอกว่ามันเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นเลเวล7นั่นเอง ก็เป็นไม่ได้ครับ เป็นไปได้ เป็นไปได้ และถัดมานะที่น่าสนใจมากๆก็คือทางด้านของ Kar กระบอกใหม่ และอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะเข้ามาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเข้ามา ไม่รอด สวยมาก สวยแบบสวยจริงๆนะ เนี่ยขนาด Q message ยังสวยขนาดนี้เลยอะ คือแบบสวยมาก เหมือนลูกเล่นจะเป็นแบบออกแนวอะไรนะ ออกแนวราศีต่างๆนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสัญลักษณ์พวกนี้ก็คือสัญลักษณ์ราศีต่างๆ นั่นเองเนาะ ซึ่งสวยมากๆนะครับ ผมชอบมาก ชอบแบบชอบจริงๆ แล้ว Q message ก็ค่อนข้างสวยด้วย แล้วผมเป็นคนที่ชอบสีม่วงอยู่แล้ว ใช้ได้เลย และอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ QBZ นั่นเองเนาะ ซึ่ง QBZ ก็น่าจะเป็นกระบอกที่มีเพียงแค่เลเวล5นะ เพราะดูเหมือนจะไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะ ขนาด Q message ยังดูธรรมดามากๆเลย แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นกระบอกแรกๆเลยนะที่มีเอฟเฟกต์นั่นเองเนาะ และถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Uzi นะครับ ก็น่าจะเป็นเลเวล5เหมือนกัน ถือว่าเฉยๆสำหรับผมนะ อยากให้ Uzi มีเลเวล7มาก เดี๋ยวนะมีแล้วดิไม่ใช่เหรอใช่ไหมเหมือนผมลืมโอเคครับแล้วนั่นก็คือทั้งหมดของทางด้านของตัวปืนนะแต่ว่ายังไม่จบนะยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้จากคลิป spoil ก่อนหน้านี้นะผมจะมีทางด้านของตัว skin ที่เป็นไปได้ที่จะเข้ามา ในซีซั่นถัดไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายตัวเลยนะที่ว่าเป็นไปได้ที่จะเข้ามานะครับและหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นทางด้านของตัวนี้เลยนะครับและมันก็ได้มี leak ออกมาแล้วนะว่ารูปร่างลักษณะของตัวนี้จะเป็นประมาณไหนนั่นเองเนาะซึ่งที่เขาไปขุด Data Mine มานะครับเขาก็ได้เห็นประมาณนี้เลยนะและ emote เองแล้วก็ทางด้านของการดีไซน์เองก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะน่าสนใจจนทำให้ผมคิดว่า เป็นไปได้มากๆเลยที่ว่า คริสต์มาสซีซั่นนี้เขาจะเอา skin ที่ค่อนข้างที่จะดูอลังการกว่าซีซั่นก่อนๆนะฮะหมายถึงแบบคริสต์มาสซีซั่นก่อนๆนะหรือก็คือปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนหน้านี้อีกนะซึ่งปีนี้ดูค่อนข้างน่าสนใจจริงๆนะฮะแล้วก็หวังว่าจะมีทางด้านของชุดที่ดูหวือหวาจริงๆนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับคลิป spoil ก่อนหน้านี้นะจริงๆมันไม่ได้มีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะครับยังมีอีกเยอะเลยนะอย่างเช่นตัวพวกนี้นะฮะเนี่ยเต็มหน้าจอผมเลยคือแบบมีหลาย skin มากที่เป็นไปได้ที่จะเป็นระดับแดงและระดับชมพูนั่นเองและเป็นไปได้สูงนะฮะว่ามันจะมาพร้อมๆกันทีเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองหรือไม่ก็มันก็ค่อยๆทยอยมาภายใน1อาทิตย์แหละแล้วแบบในระยะ1อาทิตย์ก็อาจจะมีแบบถึง 6-7 skin ให้เราได้ จับจองกันเลยหรือว่าลองเสียตังค์กันดูนะฮะก็ดูน่าสนใจมากๆนะเอาตรงๆคือแบบโดยรวมแล้วถือว่าดูน่าสนใจมากๆสำหรับคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะและรู้สึกว่าก็คงอาจจะต้องเสียตังค์เยอะอีกเช่นเคยแน่ๆเลยหวังว่าผมคงจะไม่เสียเยอะขนาดนั้นนะหวังว่านะครับเพราะว่าไหนๆก็คริสต์มาสแล้วก็หวังว่าทาง PUBG เองก็จะใจดีกับผมมอบสิ่งดีๆให้ผมบ้างนะ <laughs> ก็โดยสรุปแล้วนะครับทั้งหมดของวันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ